สวัสดีครับผมชื่อนายนันทนากรณ์ นันตาวันนี้จะมาอธิบายความหมายของ สปลิทเฟสมอเตอร์ เป็นมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟส ที่มีขนาดแรงม้าไม่สูงนัก มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ สเตเตอร์ โรเตอร์ ฝาเปิด ฝาปิดหัวท้าย และ สวิตช์แรงเหนี่ยว โดยมีสเตเตอร์ มีขดลวดพันอยู่สองชุด ได้แก่ ขดลวดชุดรัน และขดลวด ชุดสตาร์ท ขดลวดชุดสตาร์ทจะต่ออนุกรมกับสวิตช์แรงเหนี่ยว เพิ่มขึ้น แล้วไปต่อขนาน กับชุดรัน ขดลวดชุดรัน เมื่อ สปลิทเฟสมอเตอร์ทำงานเริ่มเดินมีความเร็วรอบ เพิ่มขึ้นประมาณ 75% ของความเร็วสูงสุด สวิตช์แรงเหนี่ยวจะ เปิดวงจร ขดลวดชุดสตาร์ทคงเหลือ แต่ขดลวดชุดรันทำงานเพียงชุดเดียว ซึ่ง
แกะนี่ไปหา
สปลิท เฟสมอเตอร์ เหมาะกับงานประเภทที่ต้องใช้ แรงบิดปานกลาง เช่น หินเจียระไน เครื่องเลื่อยตัดเหล็ก และเครื่องปั๊มน้ำที่ระดับไม่สูงมาก เป็นต้น ขอบคุณครับ